การรู้สึกท้อแท้และสิ้นหวังเป็นสิ่งที่ทุกคนอาจเผชิญในชีวิต แต่สิ่งสำคัญคือการหาแรงบันดาลใจให้ตัวเองลุกขึ้นมาสู้อีกครั้ง บทความที่ผมแนะนำนี้จะช่วยให้คุณพบกับวิธีการและกลยุทธ์ที่จะช่วยให้คุณมีความหวังและความแข็งแกร่งทางจิตใจ เพื่อเอาชนะความรู้สึกที่ไม่ดีและก้าวต่อไปได้ นอกจากนี้ยังจะช่วยเติมเต็มพลังใจให้คุณได้พบกับความหวังและกำลังใจในการเดินทางต่อไปนะครับ การให้กำลังใจตัวเองและผู้อื่นเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการเผชิญหน้ากับความท้าทายและอุปสรรคต่างๆในชีวิต และนี่คือวิธีที่สามารถช่วยเสริมกำลังใจได้ ด้วยการให้กำลังใจด้วยวาจาโดยการกล่าวคำชมเชย เช่น ดีมาก เก่ง ถูกต้อง หรือแสดงความเอาใจใส่ขณะที่ผู้อื่นพูด นอกจากนี้การให้กำลังใจด้วยท่าทางเช่น ยิ้ม พยักหน้า ก็เป็นสิ่งจำเป็น หรือการให้กำลังใจด้วยการให้รางวัลหรือสัญลักษณ์เช่นการให้สิ่งของ รวมทั้งการสร้างกำลังใจให้ตัวเองมั่นใจในตัวเองจงภูมิใจในความสำเร็จของคุณและพูดคุยกับตัวเองเหมือนกับเพื่อนที่ต้องการแรงจูงใจ การให้กำลังใจไม่จำเป็นต้องมาจากคนรอบข้างเสมอไป เพราะเราสามารถเรียนรู้ที่จะให้กำลังใจตัวเองได้ การสร้างกำลังใจให้ตัวเองเป็นวิธีที่ดี เป็นแรงพลังผลักดันให้เราสามารถเผชิญหน้ากับปัญหาอุปสรรคต่างๆรอบตัว หรือเพื่อให้เรามีแรงใจในการใช้ชีวิตให้ดียิ่งขึ้นครับ ขอให้คุณมีกำลังใจและความหวังในการเดินทางต่อไปนะครับ